เสียใจอะสิ อยากไปโรงเรียนใช่ไหม ไม่สนุกเหรอ สนุกได้เพื่อนเยอะ
มาจะขอว่าตามหน้าหมามา
วาดเลยวาดเลย
ถ่ายรูปหมามาให้หน่อยดินั่น
ถ่ายอยู่
ถ่ายว่าสิ
ข้างหลังไง กลับด้านกระดาษสิ นี่ไง แต่งตัวเป็นอะไรครับ อ๋อจะเป็นอาม่าเหรอ ไว้
อากง
อาม่า
อากง
อาม่าทำกับข้าวให้หน่อยครับ เปลี่ยนชุดแล้ว เดินมาแล้ว
อากงหัวหลังจังเลย
เป็นไรครับ
อากงอับต้องถ่ายรูป
อากงเป็นไรครับอากง
เพื่อครั้ง
ปวดหลัง
อาบน้ำ
อากงไม่หลังค่อมจังเลยอ่ะ
เอาก็อากงกินผักเลย
อากงกินผัก ไหนทำท่าอากงปวดหลังดิ
อากงปวดหลัง
ปวดขี้หรือเปล่าเนี่ยเข้าห้องน้ำเนี่ย
ไม่ได้
ไม่ใช่ปวดอื้อเปล่า อร่อยไหมครับ อืมสเต็กสเต็ก ว้าว อร่อยไหมครับ อร่อยไหมครับ
เจ้าหญิงชื่นชมลูกบอลสีทองนี้มาก เธอมักเล่นลูกบอลนี้ในสวนเป็นประจำ
อร่อยไหมครับ
ไม่เอาไว้เลยครับ
โอ้ไม่อร่อยกินไม่หยุดเลยครับผมกินลูกชิ้นอยากกินลูกชิ้น
วันหนึ่ง ออกไปข้างนอกพร้อมกับลูกบอล และเริ่มเล่นด้วยการโยนลูกบอลไปมา
อ๋อ
เจ้าหญิงเดินมาหาบัวเล็กๆและ
กินลูกชิ้นอ่ะอร่อยนิดนิดครับ
โอเคขายแล้วครับ
นี้กัน
ฮะ ขายอะไรครับเนี่ย ขายอะไรครับเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดเอาผ้าเช็ดโต๊ะเช็ดเช็ดเช็ดเดี๋ยวหมอนเปียกนะเออหมอนเปียกนะเนี่ย เช็ดโต๊ะครับ
ตรงนี้
เออ โอ้โหเลียหลายชิ้น
เออ
อ้อมขนมปังด้วย
โอ
อ้อม้โม อร่อย งอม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  นี่กินเองหมดไม้นี่เลยเหรอ พี่แตงทำไมไม่กินเองบ้างอ่ะ พี่แตงกินเองบ้างสิครับ รับนั่งรถด้วย
เล็ก อีก
ไปดูให้ลูกก่อนหนู เธอเพิ่งถ่ายสิให้ลูกกินก่อน
โอ้ เยี่ยมเลย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ